โอ้โห มองย่าก่อนเลยมองย่าก่อนโอ้นี่นี่พี่หมีอยู่นี่ค่ะ ไปไปเที่ยวกันดีกว่าเลยมาย่าอุ้มไปเที่ยวกันมาเลย เออมาเลยเออเอออะมองหน้าก่อนดิคะ แล้วไอเงยหน้าขึ้นมาลูกขา โอ้ โอ้โอ้ขัดใจเหรอลูก ขัดใจไม่มาสักที เอาจ๊ะเอ๋หันมาหาปู่หน่อยแล้วหันมาหาปู่กับย่าก่อนดิโอ้โห โอ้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  โหวันนี้ได้เยอะเนี่ยวันเนี้ย
เงยเงยเงยทางนี้หน่อยสิคะน้องไอ
เงยเงย น้องไอ้ขา
น้องไอเงยตรงปูหน่อยสิคะ
น้องไอ้ขา โอ้โห <laughs> นี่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  โอ้โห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 โอ้
เออ
ย
แข็งแรงแล้วแข็งแรง
โอ้โห น่ารักมากเลยลูกนะโอ้โหน่าชังมากเลยโอ้โหนานด้วยนะเนี่ยวันเนี้ย
เมื่อยคอแย่แล้ว
โอ้โหโอ้ แม่ดูหน่อยแล้วแม่แม่แม่ดูหน่อยดิ วันนี้บอกแม่เขียนคิ้วให้ลูกใช่ค่ะ
ค่ะเฉยเลย
ค่ะเลย โอ้โห
เก่งใหญ่แล้วน้อง
วันนี้ใส่ชุดสวยด้วย
คะ นั่งเองได้แล้ว น้องไอเย่เย่เย่ ข้างเนี่ยดูมือเขาดิ
อืม อ่ะพลิกตัวได้แล้วไหมพลิกเลย
อ้าว
อ้าวอย่าเพิ่งพูด
สูงสูงเลยลูกยกสูงสูง ยกสูงสูง ไอ้เอ๊ะ พี่กระต่ายอยู่นี่ค่ะ ยกตัวสูงสูงค่ะบนนี้ละค่ะ เก่งมาก สูงสูง ไหนพลิกตัวมาด้านนี้สิลูก คันมา มาหาแม่มา แขนข้างนู้นมันไม่ได้ใช่ไหมลูก
อ่ะขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ชึบ โอเค โอ้ยกสูงมากเลยวันนี้ หน้าอกเขาขึ้นไหมตามพัฒนาการหน้าอกเขาต้องขึ้นเยอะ
อืม ขึ้น
เก่งมาก เก่งมาก ไอยกสูงสูงเลยค่ะ ไอยกสูงสูงเลยค่ะ เอ้ยไอยกสูงสูงเร็วเอ้ยล้ม ไอไอซื่อซื่อ ไอไอซื่อซื่อ ซื่อซื่อ ไอไอซื่อซื่อ ไอไอซื่อซื่อ ไอพลิกตัวสิลูก ได้ไหมคะ
อืมพลิกตัวก่อนพลิกตัวก่อนอย่าเพิ่งคุยพลิกตัวเร็ว
พลิกตัวพลิกตัว อือยาไอยายายา หมุนตัวเร็วลูก